ครับวันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การปลูกมะขามเทศ พันธุ์เพชรนนไทย สิ่งที่เราสนใจก็คือเราจะพยายามจับ เรื่องของพืชแต่ละตัวแต่ละตัว จากที่เขาใช้เคมีมาเป็นอินทรีย์ พอมาเป็นอินทรีย์แล้วเนี่ยถามว่าการตอบสนองของต้นไม้เนี่ยจะได้ผลเหมือนกับเคมีไหมเรากำลังทำข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับเพราะเราถือว่าเป็นผลไม้หรือว่าเป็นไม้ป่ากึ่งไม้ป่า ซึ่งค่อนข้างจะทนแล้งสามารถที่จะปลูกได้ ทุกพื้นที่นะครับ ตอนนี้เราจะมา ลงแปลงปลูกเพื่อเก็บข้อมูลเราได้ข้อมูลมาว่า มะขามเทศพันธุ์เพชรนนไทยเนี่ย เราปลูกแค่หกเดือนเนี่ยสามารถติดดอก ได้ผลผลิต สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่า ฤดูกาลเพราะว่ามะขามเทศจะเป็นพืช ถ้าเป็นภาษาราชการเรียกว่าพืชไวแสงเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นกิ่งนะครับตอนนี้เราทำหลายรุ่นมากนะครับเพื่อเราต้องการพิสูจน์ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราทำแต่ละรุ่นละรุ่นแล้วเนี่ยเวลาออกดอกติดฝักเนี่ยมาติดพร้อมกันไหมไม่ว่าจะต้นเล็ก ได้หกเดือนได้ปีหนึ่งหรือแม้ทั้งได้สองเดือน มันจะติดดอกไหมนะครับนี่คือการพิสูจน์ของเรา อันนี้เราเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับเป็นกิ่งตอนนะครับเป็นกิ่งตอนแต่เราจะสั่งกิ่งใหญ่นะครับเราจะสั่งกิ่งใหญ่ เพื่อต้องการทำข้อมูลนะครับเป็นกิ่งใหญ่ สูงประมาณแปดสิบมั่งเมตรหนึ่งมั่งนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เรา กำลังทำอยู่ ทีนี้เรามาดูรุ่นที่สองนะครับรุ่นที่สองที่เราใส่ถุงไว้นะครับ การที่เราใส่ถุงไว้เนี่ย มันก็สามารถติดดอกละนะครับอันเนี้ยตอนนี้กำลังติดดอกแล้วนะครับกำลังติดดอก เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สอง ที่ กำลังติดดอกนะครับไออันอันนี้เป็นรุ่นที่สามนะครับเป็นรุ่นที่สามเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราจะเก็บข้อมูลว่าถ้าเราเปลี่ยนถุงขยายถุงขยายอาหารแล้วการตอบสนองการเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปที่เราได้เตรียมทำข้อมูลไว้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับเราใส่ถุงนะครับแล้วเราก็มีการเสริมต่อนะครับอย่างที่เราออกไปแล้วนะครับ การเสริมต่อของเรานะครับตอนนี้เราก็ ใช้เสริมต่อ จะเสริมต่อหรือไม่เสริมต่อถึงฤดูกาลก็ติดดอกแน่นอนนะครับติดดอกแน่นอนตอนนี้ก็นะครับกำลังติดดอกอยู่ นะครับติดดอกอยู่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา กำลังเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าหากว่าการดูแลนะครับเป็นเป็นหลักการการดูแล พอเราดูแลแล้วเนี่ย ขึ้นอยู่ที่อาหาร ถ้าอินทรีย์วัตถุของเราสามารถตอบสนองได้ ไม่ไม่ต่างกว่าเคมีเลย อาจจะดีกว่าเคมีตรงที่ว่า ต้นจะสดจะสวยอยู่เสมอ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูทีละช็อตทีละช็อตถ้าใครดูคลิปนี้แล้วจบทุกขั้นตอนนะครับในการปลูกแล้วก็ในการดูแลเดี๋ยวเราไปดูว่ารุ่นที่ต่อจากนี้มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เรา ปลูกเข้าไว้ในพื้นที่จริงอันนั้นหกเดือนแล้วนะครับอันนี้เพิ่งได้สามเดือนอันนั้นเพิ่งได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หกเดือนของเราจะมี ความสวยงามแล้วสามารถที่จะ แตกต่างกับเคมีไหมผมว่าสวยงามแล้วก็ อาจจะเหนือเคมีเลยนะครับความมั่นใจของเราตรงนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ปลูกต้นเดียวเพื่อต้องการเก็บข้อมูลเราจะลงแปลงใหญ่แล้วก็เก็บข้อมูลไปตลอดแล้วต่อไปเราจะดูว่าสามารถเก็บระยะยาวได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราลองตามไปดูดูต้นใหญ่นะครับไปดูต้นใหญ่เลยนะครับผม นะครับก็สรุปแล้วสิ่งที่ทำมาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการปลูกมะขามเทศ ว่า ในฤดูกาลหนึ่งเนี่ยเขาสามารถออกดอกไม่ว่าจะเป็นกิ่งตอนนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะออกดอกพร้อมกัน เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าอันนี้เราปลูกมาหกเดือนละเพราะว่าเราไปได้ข้อมูลว่าหกเดือนเนี่ยมันสามารถที่จะติดดอกได้ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราปลูกฤดูกาลไหนนะครับถ้าปลูกหกเดือนแล้วก็ ชนเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเพราะว่ามันจะออกอยู่ช่วงนั่นแหละครับผมตุลาพฤศจิกาเนี่ยครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้เห็นนะครับที่ผมพูดว่าเราอยากจะปั้นดินให้เป็นดาวคำว่าปั้นดินให้เป็นดาวหมายถึงว่ามะขามเทศส่วนมากแล้วก็จะคิดว่าอ๋ออย่าไปปลูกเลยกิ่งมันใหญ่ต้นมันใหญ่ต้นมันสูงเวลาจะสอยแต่ละทีต้องขึ้นไปข้างบนหรือใช้ไม้เอาไปสอยนะครับแต่ว่าเรามาเปลี่ยนแนวความคิดใหม่นะครับเราปลูก ให้มันต่ำแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มัน สามารถเก็บผลผลิตได้นานแล้วก็ให้มันดกนะครับเอาเรามาดูใกล้ๆนะครับสิ่งที่เราทำไว้ ตอนนี้เราปลูกได้หกเดือนนะครับก็ติดดอกเต็มต้นเลยนะครับติดดอกเต็มต้น ตอนนี้ก็กำลังจับฝักอยู่นะครับเรามาดูทางนี้นะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ ติดฝักนะครับกำลังติดฝักอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะได้ประโยชน์ต่อเกษตรกรที่พื้นที่แห้งแล้งนะครับเมื่อพื้นที่แห้งแล้งเนี่ยเราสามารถที่จะ นำตรงนี้ไปได้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูหลายๆต้นนะครับ เนี่ยครับกำลังจะออกดอกเต็มเลยนะครับเพราะว่าเราก็เตรียมบำรุงอาหารให้อาหารทางรากระบบรากให้ได้นะครับ นะครับ ติดทุกต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะดูว่าตอนนี้เราก็ ทำในพื้นที่ถนนเพื่อเป็นการทดลองนะครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะลงแปลงใหญ่ นะครับพอเราลงแปลงใหญ่แล้วเราก็จะเห็นว่า เราจะดูแลอย่างไรนะครับนี่ดอกจะดกสวยมากเลยนะครับ ดอกจะเยอะมากเลย นะครับ วิธีการทำหลุมนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงใกล้ๆนะครับดูที่ร่ม เนี่ยครับจะสวยงามมากเลยนะครับต้นถ้ากิ่งตอน ต้นจะสวยนะครับดอกจะดกแล้วก็จะเป็นแผงสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยว เราก็จะ ตอนนี้เราถือว่าข้างล่างเนี่ยนะครับเราก็ ให้น้ำเดี๋ยวเราจะปรับใหม่นะครับเราจะขุดให้ฟางออกมาอีกแล้วก็ใส่ปุ๋ยในขณะที่กำลังติดดอกนะครับใส่ปุ๋ยขณะกำลังติดดอกเพราะฉะนั้นเราจะเสริมอาหารไปในตัวเลยนะครับคำว่าเสริมอาหารหมายหมายถึงว่า พอเราปลูกได้สักระยะหนึ่ง พอออกดอก เดี๋ยวเขาก็จะต้องเป็นฝักพอเป็นฝักแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เติมอาหารปัญหามันก็คือถ้าอาหารไม่พอเนี่ยฝักอาจจะไม่สวยนะครับฝักอาจจะไม่ใหญ่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอ่อเอาอินทรีย์วัตถุใส่เติมลงไปช่วงระยะดอกแต่แล้วพอมีฝักอาหารเขาเพียงพอฝักก็น่าจะใหญ่นะครับส่วน ที่ เอ่อ ที่ที่โนนไทยนะครับที่เราไปดูพื้นที่จริงๆเนี่ย มันเป็นพื้นที่ดินเค็มไม่ทำให้มะขามเทศสายพันธุ์นี้เอ่อมะขามเทศเนี่ยค่อนข้างรสชาติหวานจัด แต่ว่าถามว่าถ้าเราไม่ได้ปลูกในที่ดินเค็มเนี่ย เราจะ ทำยังไงถึงจะให้มันหวานเรามีวิธีนะครับเดี๋ยวให้เราได้ทำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะให้คำตอบกับพี่น้องว่า อ๋อถ้าดินไม่เค็มเนี่ยเราจะเอาอะไรมาใส่ทดแทนให้มันเกิดความหวานได้ก็คือพวกแคลเซียมชนิดไหนนะครับแต่ของเรานี้จะใช้พวกวัตถุดิบโดยไม่ใช่สารสังเคราะห์นะครับเป็นวัตถุดิบที่ไม่ใช่สารสังเคราะห์เดี๋ยวเราก็จะให้ดูข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับให้ดูข้อมูลไปเรื่อยๆ เพราะการที่เรา นำเสนอนะครับตอนนี้เราถือว่าการที่เราปลูกนะครับเราปลูกบนถนนทางเดิน ก็ทำให้เราเห็นคุณค่านะครับเราจะดูต้นนะครับจะสด นะครับต้นจะสดเขียวสวยมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าดอก ออกทุกกิ่งนะครับออกทุกกิ่งทุกต้น มันจะมีความสวยงามนะครับอันนี้จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้สูงอย่างนี้นะครับเขาจะ แบลงไปที่ดินเลยตอนนี้เราก็ใช้เชือก ลังขึ้นมาเพื่อต้องการทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ตีหลุมใหม่แล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก ส่วนหนึ่งนะครับเราพยายามทำเรื่องของอะไรที่เป็นเคมีเราจะมาจับเป็นอินทรีย์ให้หมดนะครับเพื่อตอบสนองกับพี่น้องที่อยากทำเป็นอินทรีย์ว่ามันจะสามารถทำได้ไหมทำได้จริงไหมรสชาติจะเป็นยังไงฝักจะใหญ่ไหมเรากำลังเก็บข้อมูลอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปของเราสิ่งที่เราพยายามทำเราก็พยายามย้ำบ่อยๆว่าดินเป็นแค่จานข้าวถ้าเราเอาข้าวมาใส่จานเราก็ได้กินข้าวถ้าเราเอาขนมมาใส่จานเราได้กินขนมเพราะฉะนั้นไม่ว่าพื้นดินตรงนี้จะเป็นดินที่ ขุดมาเป็นดินทรายแต่ถ้าเราเติมอาหารเติมอินทรีย์วัตถุลงไปพืชก็จะตอบสนองเพราะพืชได้กินธาตุอาหารนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานเรามาตลอดนะครับเราก็จะออกคลิปเรื่อยๆตอนนี้เราจะปลูกแปลงจริงที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมไร้สารพิษโนนหงทองถ้าใครจะมา ชมมาเยี่ยมชมตอนนี้เราก็จะมีให้พี่น้องชมนะครับไม่ว่าจะเป็นมะขามเทศเป็นส้มเป็นมะพร้าวหลายๆอย่างนะครับเราก็จะทำอยู่ตลอดเวลาก็ขอบคุณท่านครับผม
เออลูกค้ามาเฮ็ดดีดี เบิ่งที่ละแวว ร่วง
ครับตอนนี้เราก็ทำแปลงใหญ่นะครับเดี๋ยวดูวิธีการปลูกของเรานะครับเบื้องต้น ดินตรงนี้เป็นดินทรายนะครับค่อนข้างทรายจัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องใช้อินทรีย์วัตถุเยอะนิดนึงนะครับวิธีการปลูกของเราก็คือ เราใช้วิธีการตั้งนะครับตั้งไปที่ก้นหลุมเลยนะครับแล้วก็มีการเตรียมตอไว้เสริมนะครับการที่เราเตรียมตอมะขามเทศ เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่เราคิดว่าการหาอาหารเนี่ยจากหนึ่งต้นที่เป็นกิ่งตอเนี่ยโอกาสมีล้มกวาง นะครับมีโอกาสล้มแต่เราก็เลยมีโอกาสเสริมต่อนะครับโอกาสเสริมต่ออันนี้เราก็ใส่ไว้แล้วสองต้นนะครับแต่ต้นเล็กบ้างใหญ่มั่งเราก็เลยใช้วิธีการต้นใหญ่เลยนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะใช้อินทรีย์วัตถุของเรานะครับอันนี้เป็นอินทรีย์วัตถุพร้อมปลูก เทใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับถามว่าอินทรีย์พร้อมปลูกหมายถึงว่าเราสามารถใส่ถุงได้ โดยไม่ต้องใช้ดินนะครับถ้าเราปลูกตรงนี้ถ้าเรามีเยอะเราก็ อัดแบบนี้เลยเพราะว่าเป็นดินทรายนะครับเมื่อเป็นดินทรายเสร็จแล้วเราก็จะใช้ ต้นตอนะครับสองต้นนาบแนบนะครับแนบไว้ซ้ายขวา นะครับแนบไว้ซ้ายขวาแล้วเราก็จะใช้จอบคุ้ยจอบคุ้ย นะครับเอาจอบคุ้ยกบแล้วก็ตีหลุมนะครับเพื่อต้องการให้มีการรับน้ำ นะครับมีการรับน้ำ นะครับแล้วก็กบไปอย่างนี้เลยนะครับอินทรีย์วัตถุก็จะอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวพอสักระยะหนึ่งเราก็จะใส่ใหม่นะครับจะใส่ใหม่พอเสร็จแล้วเราก็ตีขอบหลุมเลยตีตีตี นะครับตีขอบหลุมให้เป็นวงกลมนะครับเพื่อต้องการ รับน้ำเพราะหน้านี้หน้าแล้งแต่ถ้าเราไม่ทำตีขอบหลุมไว้นะครับก็จะทำให้เราค่อนข้างจะใช้น้ำมากน้ำเปลืองนะครับ นะครับนี่คือวิธีการตีหลุมนะครับถ้าเราตีให้เสมอเสมอนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็พื้นที่จะเป็น หญ้าหวาเยอะนะครับหญ้าหวาเยอะแต่เราปลูกมะขามเทศก็จบนะครับ เพราะว่าสามารถ แก้ปัญหาเรื่องหญ้ารกได้นะครับเพราะมะขามเทศมันจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับไม้ยืนต้น นี่คือลักษณะการปลูกนะครับตอนนี้เราก็ อันนี้เรา มะขามเทศเราเพิ่งใส่ถุงไว้ได้ประมาณสักสองเดือนนะครับ ก็ เริ่มติดดอกแล้วนะครับเริ่มติดดอกแล้วเพราะเป็นฤดูการติดดอก ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะติดดอกนะครับโดย โดยการตอนกิ่งนะครับถ้าตอนกิ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้ เราก็จะทดสอบนะครับว่าเราปลูกฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่มะขามเทศกำลังติดดอกนะครับในเดือน เอ่อ ธันวานะครับอันนี้เราปลูกเดือนธันวาเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่า จะสามารถติดดอกแล้วจับฝักอยู่ไหมนะครับจับฝักอยู่ไหมคำว่าจับฝักอยู่หมายถึงว่าเอ่อถ้าเกิดปลูกใหม่ๆเนี่ยมันมีโอกาสเป็นฝักไหมนะครับ มาอีกหลุมปลูกเลย หลุม นะครับเราทำต้นในตรงนะครับทำต้นในตรงเพื่อต้องการสวนตอจะได้ง่ายขึ้นนะครับการสวนตอจะได้ง่ายขึ้นถ้าเราทำตรง นะครับตอนนี้ก็ต้องการให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าถ้ามีพื้นที่ดินทรายนะครับเป็นท้องนาดินทรายเราสามารถปลูกมะขามเทศได้ไหมใกล้ๆนั้น นะครับสามารถปลูกมะขามเทศได้ไหมก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงที่เราสาธิตหรือว่าทดลองนะครับว่า ตรงนี้เป็นดินทรายที่ทำนาหญ้าหวายเยอะถ้าเราปลูกมะขามเทศจะมีผลกระทบไหมหรือว่าจะสามารถทำให้เจริญเติบโตติดฝักแล้วก็กิ่งสวยงามได้ไหมนะครับสิ่งที่เราให้ดูขั้นตอนในการปฏิบัตินะครับตอนนี้เราก็ ปลูกประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ต้นนะครับก็ปลูกทั้งหมดสามแถวอันนี้เราจะฟางนะครับ ความฟางของแถว เราใช้สี่คูณห้าเมตรนะครับถ้าเกิดว่าห้าคูณห้าก็จะสวยแต่ว่าพื้นที่เราไม่ได้นะครับเราก็เลยใส่แค่ สี่คูณห้าเมตรนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ พี่น้องได้เห็นว่าเอ๊ะถ้าจะปลูกเท่าไหร่ดีอาจจะห้าเมตรคูณห้าเมตรก็ได้แต่ถ้าสี่เมตรเนี่ยพอกิ่งมันโตมันใหญ่แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องทางเดินนะครับจะมีปัญหาเรื่องทางเดินถ้าห้าเมตรหกเมตรได้ก็จะยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันโอกาสเจริญเติบโตโอกาสงามมันก็จะสูง นะครับนี่ก็คือขอฝากกับพี่น้องว่าการที่เรากำลังทำต้นแบบให้พี่น้องเห็นพี่น้องจะได้เกิดความมั่นใจว่าเอ๊ะถ้าจะปลูกอะไรดีนะครับขอให้อย่างเดียวว่าหนึ่ง ถ้าเราดูแลดีทุกอย่างจะตอบสนองกับเราดีแต่ถ้าเราปลูกทิ้งปลูกฟางอาจจะไม่คุ้มกับการลงทุนนะครับนั่นคือข้อสำคัญเพราะฉะนั้นก็ อยากสรุปให้พี่น้องเห็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่นะครับก็ถือว่าอยากให้พี่น้องได้เป็นต้นแบบนะครับการใช้อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง ถามว่าการใส่ปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราจะใส่ช่วงไหน เพราะว่าตอนนี้มะขามเทศของเรากำลังติดดอกเยอะมาก เราก็ใส่เพื่อจะได้นำอาหารเอาไปเลี้ยงช่วงฝักนะครับแต่ว่าการใส่อันนี้เราเพิ่งจะปลูกเราก็จะตีขอบหลุมแล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุใส่พอใส่แล้วเอาฟางคลุมแล้วก็รดน้ำแต่รดน้ำอย่าลดเยอะนะครับค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับอย่าไปลดจนท่วมหลุมถ้าท่วมหลุมเมื่อไหร่ดอกก็จะร่วงเพราะฉะนั้นเราจะลดแค่เกิดความชื้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนฝักเขาจะเริ่มมีฝักนะครับจะเริ่มมีฝักเพราะฉะนั้นวิธีการขั้นตอนทุกอย่างอยากจะรู้ว่าเอ๊ะใส่ปุ๋ยตอนไหนครั้งไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะครับช่วงนี้เราก็ จะเอาอินทรีย์วัตถุใส่นะครับให้เราเปิดหน้าดินนะครับเปิดหน้าดินเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำให้เกิดความชื้น ไม่ต้องใส่ไปที่โคนนะครับอินทรีย์วัตถุไม่ต้องใส่ไปที่โคนเพราะอะไรครับเพราะว่ารากตอนนี้เขาออกมาด้านริมแล้วนะครับเราจะเห็นรากนะครับรากที่ออกมาด้านริมริมนะครับนั่นก็คือเพราะฉะนั้นปลายรากคือที่เก็บที่ กินอาหารนะครับเราก็ใส่ทางทางปลายรากเพราะตัวนี้กำลังติดดอกพอติดดอกเนี่ยเป็นการเติมอาหารนะครับพอเราเติมอาหารแล้วครั้งนี้พอเราเติมแล้วทีนี้ก็นู่นแหละครับจนกว่าจะเก็บเกี่ยวแล้วนู่นแหละครับเราถึงจะ มาบำรุงอีกนะครับมาบำรุงอีกนี่คือวิธีการใส่นะครับพอเราใส่แล้วเราก็จะใช้จอบนะครับ เราก็จะใช้จอบ สับนะครับ ไม่ต้องสับไปถึงข้างในนะครับ ไม่ต้องสับไปถึงข้างในคลุกเคล้าเพราะว่าตอนนี้ปลายรากก็มาอยู่ชายทรงพุ่มแล้วนะครับคำว่าชายทรงพุ่มก็คือด้านริมนี้นะครับแล้วเราก็สับอินทรีย์วัตถุคลุกเคล้ากับดิน ถามว่าถ้าเราเอาอินทรีย์วัตถุใส่แล้วเอาฟางปิดเลยได้ไหมแต่เราต้องใส่แบบเกลี่ยบางๆจะได้ไม่เกิดความร้อนแต่ถ้าเราไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยใหม่ปุ๋ยเก่าถ้าหากว่าเรากลัวความร้อนเราคลุกเคล้ากับดินอย่างนี้ยังไงยังไง ความร้อนก็ไม่เกิดขึ้นนะครับยังไงความร้อนก็ไม่เกิดขึ้นพอเราคลุกเคล้าเสร็จปั๊บเราก็จะเอาฟางคลุม นะครับเราก็จะฟางคลุมถามว่าฟางคลุมเนี่ยคลุมเพื่อประโยชน์อะไรนะครับ การฟางคลุมก็คือการที่รักษาความชื้นนะครับเราก็ไม่ต้องรดน้ำมาก นะครับไม่ต้องรดน้ำมากรักษาความชื้นเขาไว้นะครับถามว่ามันกันหญ้าขึ้นได้ไหมฟางไม่สามารถกันหญ้าขึ้นได้นะครับนี่ก็คือขั้นตอนวิธีการทำ ใส่ปุ๋ยนะครับวิธีการใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจะเป็นอินทรีย์หรือจะเป็นเคมีแต่จริงๆแล้ว ขั้นตอนของเราก็คือเราจะสอนเป็นอินทรีย์ทั้งหมด ถ้าหากว่ามีหลายๆคนที่โทรมาบอกว่าถ้าใช้ปุ๋ยเคมีจะใช้สูตรไหนอะไรไหนเราจะไม่ตอบนะครับเพราะเราอยากให้ ผู้ที่ทำเกษตรเนี่ยเปลี่ยนแนวความคิดนะครับมาทำเกษตรกรรมไร้สารพิษเพื่อต้องการให้ผู้บริโภคเนี่ยปลอดภัยสิ่งที่ต้องการผู้บริโภคจะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยผู้ผลิตปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่มาเรียนแรงงานที่เราทำอยู่ เราจะถือว่าเขาเป็นบุคคลสำคัญที่มาเรียนรู้กับเราเมื่อมาเรียนรู้กับเราเขาอยู่บ้านอยู่ในเมืองเขาไม่ เคยแตะต้องสารเคมีแต่พอมาเรียนเกษตรคุณต้องมาคุกเข้าต้องมาอยู่กับสารเคมีอันนี้ไม่ควรนะครับไม่ควรเพราะฉะนั้นตราบใดที่ณวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับตราบใดที่เรายังคิดว่าเอ้ยสับเดินหน้าสับเดินหน้าอย่าสับถอยหลัง เพราะฉะนั้นถ้ามันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับวิธีการเปลี่ยนตามก็คือการเปลี่ยนเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มาศึกษาเรื่องธาตุอาหารนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังให้ความรู้นะครับให้ความรู้ทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราทำเราอยากให้เปลี่ยนแนวความคิดใหม่นะครับให้เอาใจไปใส่ว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามะขามเทศถ้ามันเตี้ยมันต่ำ เก็บผลผลิตง่ายดูแลง่าย ถ้าเราปลูกอันนี้ท่านเห็นนี่อาจจะปลูกถี่นิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เราต้องการ ทำกิ่งนะครับต้องการทำกิ่งเราก็เลยปลูกถี่แล้วก็ดูแลนะครับตอนนี้ของเราก็ ก็ก็ฝากความหวังทุกคนนะครับหันกลับมาทำเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษแล้วท่านจะได้เห็นการตอบโจทย์ว่าตอบสนองกับ พืชทุกชนิดนะครับเมื่อก่อนเราทำเรื่องผักเดี๋ยวนี้เราไม่ทำเรื่องผักเพราะผักใครทำก็ได้แล้วเราก็หันกลับมาทำ วัตถุดิบหรือว่า ต้นไม้ที่เขาเล่นเคมีหนักๆนะครับก็ติดตามให้ชมคลิปนะครับแล้วท่านจะสามารถ ปลูกได้เองเลยนะครับท่านจะมีขั้นตอนรับปลูกได้เองเลยแล้วเราก็ โอกาสที่จะมีความรู้แล้วก็ ให้คำปรึกษากับทุกคนครับผม